สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์ วันนี้ครูบิ๊กมาชวนเด็กๆเข้าครัวด้วยกันค่ะ เมนูวันนี้พิซซ่าเวียดนาม วัตถุดิบมีไข่ไก่ เนื้อหมู ผักต่างๆ แผ่นแป้งเวียดนาม ซอสพริกและซอสมายองเนสค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ตั้งกระทะ วางแผ่นแป้งเวียดนามลงบนกระทะ ตอกไข่หนึ่งฟอง และตีไข่ให้เข้ากันให้ไข่แดงกับไข่ขาวรวมเป็นเนื้อเดียวกัน ไข่เป็นแหล่งของสารอาหารโปรตีนช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เทไข่ลงบนแผ่นแป้ง เอียงกระทะเล็กน้อย ให้ไข่ไหลไปทั่วๆแผ่นแป้งเลยค่ะ แผ่นแป้งเวียดนามทำมาจากแป้งมันสำปะหลังและแป้งข้าวเจ้า เป็นแหล่งของสารอาหารคาร์โบไฮเดรต ให้พลังงานแก่ร่างกาย รอสักครู่หนึ่งค่ะ ใส่ผักและหมูที่ผัดจนสุกแล้วลงไปค่ะ หมูหรือเนื้อสัตว์เป็นแหล่งของสารอาหารโปรตีน ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ส่วนผักต่างๆ เป็นแหล่งของสารอาหารอะไรคะ ใช่แล้ววิตามินและเกลือแร่ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย มีเส้นใยสูง ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย รอจนสุกเลยค่ะ สุกแล้วเราก็จะราดซอสพริกลงไปในกระทะ ราดให้ทั่วๆเลยค่ะ ราดซอสพริกเสร็จแล้ว เราก็จะมาราดมายองเนสกันค่ะ ราดมายองเนสเลย ใกล้เสร็จแล้ว หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ ใส่ผักเพิ่มอีกเล็กน้อย อันนี้เป็นผักสลัดค่ะ เรียกว่ากรีนโอ๊ก ผักเป็นแหล่งของสารอาหาร วิตามินและเกลือแร่ ใช่แล้ว ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย อ่า สุกแล้วพับครึ่งค่ะ พิซซ่าเวียดนามของเราทำยากไหมคะ อืม ไม่ยากเลย น่ารับประทานด้วย เป็นยังไงคะ พิซซ่าเวียดนาม หน้าตาน่าทานไหมคะ เด็กๆลองเข้าครัวช่วยผู้ปกครองทำอาหาร แล้วถ่ายรูปมาอวดครูบิ๊กบ้างนะคะ